สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวชิตปากแปรกับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 9 มกราคม 2565 ครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องชิตปากแปรก็มีหลายๆเรื่องราวครับที่แอดชิดได้ถ่ายทอดผ่านช่อง YouTube ทั้งการไลฟ์สดพบปะกับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่คอยเข้าไปติดตามในไลฟ์สด และติดตามชมคลิปของแอดชิดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับ 12 คลิปนี้ ยอดวิวยอดไลค์ของช่องชิตปากแปรจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ล่าสุด เด็กบุกมาจากไหนกัน มีของมาแจกด้วยแฮชแท็กดูความน่ารัก ยอดวิว 1,987 ครั้ง ยอดไลค์ 585 ไลค์ คลิปต่อมายาฮ่าเด็กหญิงออฟ เด็กชายเป่า มาเยี่ยมลุงพล ลืมคำขวัญวันเด็ก ใครเอาอะไรแลก ยอดวิว 2,502 ครั้ง ยอดไลค์ 708 ไลค์ คลิปต่อมา แอดชัยได้รับทุนวันเด็ก ลุงพลไม่ได้ ใหญ่แล้ววาซันยอดวิว 3,523 ครั้ง ยอดไลค์ 877 ไลค์ คลิปต่อมา แดดแรง แต่เด็กหญิงที่กกอกแรงกว่า แดนกระจาย แรงดีไม่มีตก ยอดวิว 2,342 ครั้ง ยอดไลค์ 755 ไลค์ คลิปต่อมาลุงพลแกะเงินผ้าป่าใส่กล่องแล้ว เกิดอะไรขึ้น พี่เหน่งถึงไม่ไปด้วย ยอดวิว 5,558 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา ดียามบ่าย ยอดวิว 6,934 ครั้ง ยอดไลค์ 1,900 ไลค์ คลิปต่อมา ทีมผ้าป่าลุงพลแวะกินลาบข้างทาง ยอดวิว 4,844 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา อบอุ่นเป็นกันเอง ถึงแล้ววัดโพสี ชาวบ้านต้อนรับพวกเราดีมาก ยอดวิว 3,848 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมาแวะอีกแล้ว ลุงพลยืนเฝ้าแผงหวย ช่องคนหวยบอกเลขเด็ดต้องดูเอง ยอดวิว 2,747 ครั้ง ยอดไลค์ 832 ไลค์ คลิปต่อมา เจ้าอาวาสมีเมตตา พาชมปรำพิธีวางศิลาฤกษ์สุดอลังการ ยอดวิว 2,729 ครั้ง ยอดไลค์ 629 ไลค์ คลิปต่อมา เต็นท์บนหลังรถกระบะคือที่นอนชิดคืนนี้ ยอดวิว 12,672 ครั้ง ยอดไลค์ 2,800 ไลค์ คลิปต่อมา พาสำรวจที่นอนสายวัด คนอื่นเขานอนกันยังไง ที่นอนของแต่ละคน ยอดวิว 1,289 ครั้ง ยอดไลค์ 480 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2022 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 79,400 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 38,900,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 5,446 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มี 2,805 คลิป มาดูความแตกต่างกันครับ กับสัปดาห์ก่อน เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2022 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 79,200 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 79,400 คน ผ่านมา1สัปดาห์ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 200 คนสำหรับช่องแอดชิด ในส่วนของจำนวนการเข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2022 มีจำนวน 38,570,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 38,900,000 ครั้ง มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 330,000 ครั้ง จากการสังเกตเปรียบเทียบกับคลิปก่อน ช่วงสัปดาห์นั้นมีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 440,000 ครั้ง และในสัปดาห์นี้เหลือ 330,000 ครั้ง จำนวนการเข้าชมสำหรับสัปดาห์นี้ลดลงไป 10,000 คน ก็ถือว่าเป็นจำนวนการเข้าชมที่หายไปเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับช่องชิตปากแปรสำหรับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องแอดชิดก็คงเป็นที่อุ่นใจครับ ในการเข้าชมเข้าไปพบปะกับแอดชิดในไลฟ์สดก็ยังคงเหมือนเดิมดูแล้วมีความสุข เพราะแอดชิดสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆ FC เป็นประจำ ยังไงแล้วก็คอยให้กำลังใจกับช่องชิตปากแปรกันต่อไปท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ภาวะวิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติ ยอดวิวช่องชิตปากแปกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ